สวัสดีค่ะ ดรติ๊กค่ะ ดรจินตนาพรเจริญนะคะ ค่ะ พบกันในรายการ ดรติ๊ก Story นะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่ได้เห็น feedback ของหลายท่านนะคะ ที่ฟังแล้วชอบ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกว่า โอ้โห ฟังแล้วดีจัง ฟังแล้วได้ประโยชน์นะคะ ทำให้ตัวดิฉันเองก็รู้สึก เอ้ย สนุกอะ รู้สึกมีกำลังใจนะ ที่จะ เอ่อ ที่จะพูดต่อไปอะค่ะนะคะ เพราะตอนแรกก็รู้สึก เอ๊ะ เราจะคุยอะไรดีเนาะ นะ พอหลังจากที่หลายคนบอกฟังแล้วชอบเราก็เลยคิดคอนเทนต์ต่อนะ อ่ะ โอเค อย่างนี้เรามาฟังเรื่องชิวๆบ้างดีกว่านะ คือช่วงนี้ก็บางทีเราก็เอาเสื้อผ้าเนี่ยมาซ่อมมาอะไรบ้างนะคะ เลยคิดว่างั้นเราคุยเรื่องนี้ดีกว่า เพราะเราคิดว่าอาจจะมีใครบางคนน่ะที่ก็ทำไม่เป็น เผื่อจะเป็นความรู้นะคะ แล้วก็ช่วงที่แบบถ้าเราไปหาช่างก็ลำบากทำเองจะง่ายกว่านะ ตัวอย่างเช่นอันนี้แน่กางเกงนอนนี่ <laughs> นะ อย่างขอบกางเกงยางยืดอย่างเงี้ยนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะ คือบางทีอะนะ เราอะบางทีมันกางเกงมันยืด แล้วเราจะไปซ่อมยังไง จะมีเทคนิคอันนี้ก็เพิ่งทำมานะคะ นี่เลยนะคะ เราก็มียางยืดอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยนะคะ มียางยืดนะคะ คือแล้วอย่างหนึ่ง เอ้าลืมไปต้องมีต้องมีสายวัดด้วย เราต้องมีสายวัดนะคะ เราวัดเอวเท่ากับเอวจริง แล้วเวลาเราจะมาใส่ไว้ในเนี่ย ตรงยางยืดเนี่ย เราจะต้องหักออกประมาณประมาณสี่นิ้ว นะคะ หักออกสี่นิ้ว แล้วเวลาทำยังไงที่จะให้ที่จะให้ยางเนี้ยเข้าไปในในห่วงใช่ไหมคะ ในขอบอะวิธีการอันนี้ค่ะเทคนิคนะ คือเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ แต่ดิฉันน่ะเคยเรียนมาสมัยอยู่มัธยมหนึ่งไง สมัยอายุน้อยๆนะ เคยเรียนมาอันนี้นะ บอกเทคนิคนะ คุณเอาต้องมีกิ๊บดำ นี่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 กิ๊บดำ กิ๊บดำนะคะ แล้วคุณก็จิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปในนี้เลย นะ จิ้มอย่างเงี้ย ปุ๊บ เห็นไหม พอจิ้มปั๊บแล้วคุณก็เอากิ๊บดำเนี่ย แหย่เข้าไปในขอบกางเกงอ่ะ แหย่เข้าไปในขอบกางเกงอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไล่ๆไป พอคุณแหย่ไปแล้วนะ มันก็จะเข้าไป แล้วคุณก็ต้องดูปลายสายเลยนะ ดู ดูสิ้นสุดปลายเขาว่า ไม่งั้นคุณดันไปสุดเอาหลุดเข้าไป คุณก็ต้องดูเอาไว้ พอถึงได้ปั๊บ คุณก็มาคล้องรวมกัน แล้วคุณก็ดึงอันนี้ออก ดึงออกนะ แล้วคุณก็เอาอันเนี้ยที่ตัดไว้แล้วเอามาเย็บรวมกัน คุณก็จะได้แบบเอวใหม่ เอวใหม่ที่ยืด เด้งหนึ่งเด้งหนึ่งอย่างนี้ แห่ฮะ อันนี้ก็เทคนิคง่ายๆ แสดงว่าที่บ้านเนี่ยควรต้องมีอันเนี้ยติดเอาไว้นะคะ บางทีแบบลูกๆเราเนาะ กางเกงเขายืด กางเกงเรายืด คุณก็แก้ได้ อันนี้ก็ต้องมีนะคะเนี่ย ไม่งั้นคุณจะเอาอันเนี้ยมาเลาะไง ก่อนที่คุณ คุณต้องเลาะสายเดิมออกก่อนไง เลาะสายเดิมออก แล้วคุณถึงจะใช้นี้ได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเนี่ยที่เลาะได้อะนะคะ อันเนี้ยถูกๆค่ะ สิบยี่สิบบาทประมาณเนี้ยนะ ซื้อเก็บไว้นะคะ อันนี้นะก็คือเป็นเรื่องง่ายๆที่ฝากเอาไว้ เดี๋ยวจะได้มีสาระใช่ไหมคะ มันเดี๋ยวกลายเป็นโอ้ฟังแล้วไม่มีสาระนะ สำหรับใครที่ไม่เป็นเนี่ย อันนี้มันดีนะ มีประโยชน์นะคะ เนี่ยต้องใช้กิ๊บดำแน่ เน้นใช้กิ๊บดำมีประโยชน์นอกจากติดกิ๊บแน่นะคะ อีกอย่างนะคะ ควรที่ต้องมีแนะนำนะคะ นี่เลย นี่ อันนี้ไม่ใช่ใช้ก็ อันนี้เป็นเรื่องใหม่เลยนะคะ เรื่องเมื่อกี้นี้เป็นเป็นเรื่องเขาเรียกว่า เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เปลี่ยนสายยางไม่เป็นนะนะคะ อันนี้กรณีที่ว่าที่บ้านเนี่ยบางทีมันต้องวัดนะ เราอาจจะต้องวัด โต๊ะเก้าอี้ เราอาจจะต้องไปซื้อผ้าคลุมโต๊ะเออขนาดไหนดี หรือโต๊ะตัวนี้ยังไง ต้องไปซื้อผ้ารองที่นั่งมาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องมีอันนี้เครื่องมือมันดีนะ แล้วเราก็จดไว้ในสมุดโน้ต เราควรจะมีสมุดโน้ตเล่มหนึ่งไว้ในกระเป๋าส่วนตัว ไปไหนเราก็จดจดไว้นะ พอเราไปถึงเนี่ยสบาย อันนี้ค่ะ เนี่ยเอามีไว้ใช้งานคล่องดีนะคะ เนี่ยอันเล็กอันใหญ่มีอันนึงร้อยสองร้อยเองอ่ะนะ อันนี้ดี เนี่ยนี่ก็ชอบนะคะ กลับมาแล้วเราจะมีลิ้นชักเครื่องมือช่างของเราที่บ้านนะ ดึงลิ้นชักมาเนี่ยมีครบเลย อันนี้หยิบมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่อันนี้ก็ต้องมี นี่เขาเรียกว่าครีมคอม้า ครีมคอม้านี่ดีนะ นอกจากว่าเวลาเราไปเปลี่ยนไส้กรองน้ำเนี่ยนะ คือมันต้องใช้อันนี้อยู่แล้วในการปลดก๊อกนะ หมุนก๊อกอะไรเนี่ยนะ ต้องมี แล้วก็ที่บ้านเนี่ยต้อง อันนี้มันใช้ดีมากเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ อันนี้ก็ประมาณ ประมาณเดิมเนี่ย เครื่องมือช่างพวกนี้ถูกค่ะ สองร้อยอัพอัพเนี่ยประมาณนี้แหละนะคะ คือเวลาเราคุณจะเปลี่ยนสายชำระอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปฝึก ไม่ต้องไปให้ใครมาช่วยเลย คุณทำเองได้หมดเลยอะหรือแม้กระทั่งว่าท่อน้ำอ่ะ อ่างน้ำซิงน้ำที่มันตันอุดตันอ่ะเนาะ แล้วจะเอาออกยังไง คุณอย่าไปใช้มืออะไรมันลำบากอ่ะ เดี๋ยวมันบาดมือ คุณก็ใช้อันนี้เลย เนี่ยใช้ง่าย เนี่ยชอบมากเลยนะ เรียกว่าที่บ้านอ่ะ เขาเรียกว่าของต้องมีอ่ะนะ ของต้องมีประจำบ้านนะ อันนี้สำหรับพวกเราเราก็ฝึก ฝึกซ่อมเองทำเองเนี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ นะ วันๆบางทีเราก็เดินตามดูเก้าอี้โต๊ะเนี่ย บางทีอันนี้สักหลาดนะ บางทีคุณไปโฮมโปรอย่างเงี้ย คุณซื้อสักหลาดมาได้เลย คุณลองสำรวจดูซิเก้าอี้อ่ะ บางทีนะ มัน มันไม่มีที่รอง เก้าอี้อ่ะ แล้วมันก็ดังอิดอาดอิดอาดนะ คุณก็เอ่ออาจจะต้องสำรวจดูเก้าอี้มีกี่ตัว แล้วมุมเก้าอี้เป็นไง บางทีก็เป็นมุมเหลี่ยม บางทีก็มุมกลม ถ้ากลมๆเนี่ยคุณก็ใช้แบบนี้ปะ มันเป็นมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดว่าบางทีเก้าอี้รูปทรงมันเป็นเหลี่ยมๆ คุณก็พอดีอันนี้มันเป็นเศษที่ตัดเอาเหลือ <laughs> หยิบมาให้ดูง่ายๆอย่างเงี้ย อันนี้มันคือแบบสี่เหลี่ยมตรงแล้วเรามาตัดเองเท่าที่เราอยากตัดอ่ะ เนี่ย แล้วถ้าเศษๆอย่างนี้มันต้องทิ้ง บางอย่างเราไปปะเสริมๆ ได้หมดแหละ เนี่ย เนี่ย เจ๋งนะ ถึงบอกว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับตัวเองนะ กับครอบครัวอย่างบางทีไอ้เรื่องอย่างนี้มีประโยชน์นะ แล้วก็มีอีกอันนึง เดี๋ยวโชว์นะ นี่นะ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี ฟุบฟุบนี่ไง โอ้โห นี่ดึงให้เป็นอย่างนี้เลย คือเนี่ย บางทีนะ คุณอาจจะสังเกต เอ๊ะ หน้าต่าง ขอบประตู บางทีมันก็ ทำไม อาจจะมีฝุ่นเข้า บางทีคุณไม่สังเกตไง ทำงานน่ะ แล้วไม่สังเกต เพราะเราไม่ใช่ช่างนี่ เราเคยวันหนึ่งเราสังเกต เอ๊ะ ทำไม ทำไมเราเช็ดพื้นเนี่ย แม่บ้านเช็ดพื้นแล้ว เราเดินมาสองสามวัน ทำไมยังมีฝุ่น ทำไมมันไม่สะอาดไง แล้วเราก็มาสังเกตแอบมอง อ๋อ หน้าต่างมันมีรูนี่เองนะคือช่างเขาก็ซ่อมให้เราเท่าที่เขาซ่อมใช่ไหมหรือว่าก็ทำเขาปกติแต่บางทีมันมีรูรูที่ฝุ่นเข้าได้อะเนี่ยอย่างเงี้ยเราสามารถลอกได้นะจริงๆมันเป็นสองอันแล้วดึงออกมาอ่ะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นคู่กันแล้วเราดึงฉีกออกมาเงี้ยแล้วเราก็สามารถเนี่ยดึงดึงไอ้เหลืองๆออกอะ สติกเกอร์อะแล้วคุณปะไปที่ไม้อย่างเงี้ยโอ้ยโคตรดีเลยอะนะทำให้ฝุ่นไม่เข้าเนี่ยบ้านสะอาดมากเลยอันเนี้ยนี่ก็ดีนะมันเป็นกล่องๆอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยมันที่เอาไว้ติดขอบประตูต่างๆนานาเนี่ยเข้าท่านะเออจริงๆอันนี้ไม่ได้มาขายของนะนี้นี่ใน เอ็ม วี ไม่มี <laughs> แต่เรามองว่ามันเป็นความรู้รอบตัวไงนะเป็นความรู้รอบตัวเผื่อว่าไปใช้ประโยชน์ได้อะนะบางท่านที่อาจจะเออไม่ได้ไม่เคยทำสิ่งนี้อย่างเงี้ยลองดูค่ะรู้สึกว่า บ้านมันน่าอยู่ขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมสวัสดีค่ะ